ผู้ชมผู้มีเกียรติเพราะการแสดงจากพระเอกเบียร์ยิ่งรักษณ์ อารีพรสวมบทบาทเป็น นายอำเภอ กฤษดาสับเปลี่ยนกับพระเอก วิชาญหลานสมชายวงศ์เทวัญครับ
ในอำเภอตัวสองแสนไม่ต้องสงสัย ยกมือขึ้นไหว้ วิงวอน พระเอก เมืององค์ ส่งเสียงอ่อน เอ่ยคำสุนทร กราบท่าน รูปร่างเล็กๆพระเอกยิ่งรัก มาร้องทัก ถิ่นที่ ให้สุขสำราญชาวสุพรรณบุรี คืนนี้มีดี รอบด้าน วันนี้น้องชายก็มีไม้เล่นชิง สับเปลี่ยนกับพี่คิง วิชาญ เหมือนมีคนจะมา
พี่ศักดา อันที่จริงแล้ว คนที่ยิงพี่นั้น
เรื่องเฮียอะไรเดินทั้งคืนเลย
มันไม่ใช่ไอ้ดำแต่คนที่ยิงพี่นั้น
เดี๋ยวไปรับรางวัลออนไลน์ก่อน
ก็คือลูกน้องของไอ้กำนันครับพี่
รับรางวัลด้วย
เอ้า หนีไปซะแล้ว
ชาญอยากได้รางวัลไหมเล่า
หนีรับรางวัลซะด้วย
ฮะก็อยากได้อยู่
ชั่วโมงท้ายขอให้เป็นของพี่บ้าง
เดี๋ยวรอแม่กูมาจากกำแพงก่อน
เอาแล้วแม่มึง
อ้าว
กำแพงแสนเหรอ
แม่แม่มึงมัวทำอะไรอยู่
เออให้แซดไปหมด โอ้ย
ตก ตกลงมาไหมแม่มึงอะ
ตอนนี้ได้ข่าวคราวว่าอย่างไรบ้าง
แหกโค้ง
อันที่จริงแล้วคนที่ยิงพี่นั้นไม่ใช่ไอ้ดำแต่มันคือลูกน้องของกำนันครับพี่
ลูกน้องของกำนันถูกต้อง
ใช่แล้วพี่
แสดงว่า มีคนใส่ร้ายว่าไอ้ดำนั้นเป็นคนยิง
ถูกแล้วพี่
ถ้างั้นไอ้ดำไม่ผิดงั้นพวกเราก็รีบไปหาไอ้ดำ
ไปเถอะพี่
ที่บ้านเลย
ไปครับ
เดินอีกแล้ว
เออเดินไปเถอะ
เฮ้ย รถเพิ่งชนใหม่ๆกูพักอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ชาวสวนชาวไร่ชาวนาอย่าลืมครับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดกกับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับลดต้นทุนในการผลิตแต่ละครั้ง ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกฝากไปด้วยนะครับพี่น้องผู้ชมผู้ชมพี่น้องที่ติดตามรับชมการแสดงคืนนี้
เตรียมกองกำลังไว้พร้อม เผื่ออาจจะมีคนร้าย ซุ่มทำร้ายเราได้เพราะฉะนั้นมึงเป็นเกราะป้องกันให้กูด้วย
นี่เดินนี่เดินวนไปไม่หยุดเพราะตรงเนี้ย
ยังไม่ถึงบ้านไอ้ดำไม่ดำอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เออรีบตามไป
ยังไม่ถึงอีก โอ้โห
ไปเถอะ
แม่งเอ้ย ป้าเดินทาง
เจ้าดำนั้นบัดนี้กลายเป็นผู้ร้าย
เร็วเว้ยเร็วเว้ยเดี๋ยวไม่ทัน
ที่ถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนั้นต้องการจับตัว
โอ้โห
ไม่รู้ว่าป่านนี้ เจ้าดำจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ กำนันเขาจะว่าอะไรฉันหรือเปล่าเพราะว่าฉัน
ช่วงเวลาเดียวกับที่นายอำเภอเดินทางมาถึงบ้านของเดือน
โอ้
นี่คือแหล่งข่าวที่บอกมาว่านี่คือบ้านของไอ้ดำ
โอ้ ย เรื่องเฮียอะไรเดินกลางคืนเลยว่าเข่าจะหลุดแล้วกูเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น
นี่เขาต้มมันมีไหมงานเนี่ย
ไม่มี
ไป อด
ท่าน ท่านเป็นอะไรนะยศอะไรนะยศเม็ดเหรอ
ยศ ฮะ ยศยศฮะ
ร้อยผู้
เป็นคนคุ้มครอง
อ๋อ
คุ้มครองคุ้มครอง
คุ้มครองถ้างั้นรีบไปแจ้ง
ครับผม
คนที่บ้านว่าเรา ในอำเภอศักดา มาที่บ้าน
ขอโทษครับคุณท่าน นี่ไอ้พวกเฮียสองคนไม่พูดเฮียอะไรกันเลย ให้มันให้มันเชิญได้ไหม
แต่หน้าที่
ฮะ
เรามอบให้กับท่าน
ว่าพูดว่า
บอกว่าเราในอำเภอศักดามาหน้าที่บ้าน
ขอรับ
มึงจะเบะข้างล่างหรือข้างบนวะ
หวัสดีจ้าป้าณตอนนี้มีเรื่องแล้ว
โถพ่อคุณ
ครับผม
ไม่มีสตังค์เหรอจ๊ะ ทำไมไม่ไปโรงพยาบาลซะเป็นมากขนาดนี้
ไอ้บอยเขาหามึงเป็นไส้เลือดนี่
เปล่าจ้าป้า ฉันเป็นคำครูป้าช่วยศูนย์ให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเป็นใครกันเนี่ย
ตอน ตอนนี้นายอำเภอคนใหม่กำลังมาหาป้า
ฮะนายอำเภอมาถึงบ้านใช่เลยเหรอ
ถูก
ไหนท่านนายอำเภออยู่ไหน
อยู่ อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
ขอโทษนะครับสวัสดีครับคุณป้า
นี่หรือนายอำเภอ
ใช่ครับ
สายตาของเดือนมองดูในอำเภอไม่ สงสัยและแคลงใจเป็นยิ่งนัก
เมื่อได้ ประสบ ยืนซา เหมือนนายอำเภอ ผู้เป็นผัว หรือเป็นลูกตัว คิดไม่ตก ภายในหัวอก อัดอั้น ยี่สิบกว่าปี ที่ได้ผ่าน เหมือนความฝัน ฝังลึก หัวใจแม่นึก แน่วแน่ หรือเป็นลูกแม่ ใจมัน รูปร่างเหมาะสม คมชัดลึก แม่เดือนยืนนึก อยู่นาน ทำไมรูปร่างเหมือนลูกฉัน
สงสัยในอำเภอที่อยู่เบื้องหน้า
ทำไมเหมือนในอำเภอผัวฉันเหลือเกิน
คล้ายกับพระเดชกฤษดา ผู้เป็นผัว
เห็นเขานั้นมองจ้องมา เนา ประมา มองไม่ ใจ เตลิด กลัวเกิดอะไร ที่เรานั้นไหว นั้นหวัด อย่าแน่อย่านาย มองได้มีน้อง มีอะไร แล้วก็ คุยกัน
แกจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ก็อยากให้ได้สบสายตา
เออ ท่านนายอำเภอเหรอจ๊ะ
ผมในอำเภอให้นำมาสักดาครับ
คือ มาตามหาเจ้าดำใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเจ้าดำน่ะออกไปจากบ้านฉันตั้งนานแล้ว ฉันยังไม่เจอหน้าลูกเลยจ้ะ ไม่เคยเจอมาหลายวันแล้ว
ในดำไม่ได้กลับมาบ้านเลย มันจะเป็นความจริงหรือเปล่า
คุณป้าอย่าโกหกเลยขอรับ
ถ้าอย่างนั้น เพื่อเป็นความบริสุทธิ์ใจ ผมขอค้นบ้านคุณป้าได้หรือไม่
ตามสบายเลยจ้ะ
งั้น
คนนี้
ทุกหน่วย ตรวจสอบดูให้เรียบร้อย ว่าในดำอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ตรวจเลยตรวจเลยกูลุกไม่ได้ไส้เลื่อนลึกมันเลิก
ไม่ไม่มีครับหลังบ้านไม่มีใครมีแต่รูปใครไม่รู้เนี่ยครับ
รูปเหรอ
รูปแต่งงานใช่ด้วย
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โหใครว่าสวยจริงๆเว้ย
รูปแต่งงานภาพเหมือน
เอานี่
พ่อ
ใช่ครับ
พ่อพระเด็กอิสรา
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่สิ
ภาพเหมือน เหมือนจริงๆเหมือนจะไม่รู้เรื่อง
เหมือนถ้าขนาดนี้ไม่ใช่ได้ไง
นี่ใครเขียนวะเนี่ย
แล้ว แล้วเด็กสองคนนี่ใครเนี่ย
<laughs> กูไม่รู้
เราจำได้ว่านี่ คือข้าสัปดาห์เออคุณป้า
รูปใครครับ
ลูกเนี่ยเป็นรูปครอบครัวฉันเอง นี่ฉันคือเดือน นี่คือตัวฉันจ้ะ
นี่คือป้าเดือน
พอเดือน
นี่คือ
ผัวฉัน
ผัว
คือพ่อของผมพระเด็กอิสดา
ลูกแม่เหรอเนี่ย
แม่
แม่เดือนเองลูก
อ้าว
แม่เอง
ผมตามหาแม่มานานแล้วครับแม่
เรื่องราวเป็นไงนั้นติดตามรับชม
โอ้ลูกแม่
จากพวกเราทีมงานชาวนากุ้งสุริราชในท้องเรื่องเกาะเพชรเจ็ดสี
ด้วยความที่หลายปีผ่านไป
เออ ถ้าไม่ได้รูปนี้แย่เลย
แม่จำลูกไม่ได้จริงๆ ย่าของเจ้า
คนดูยังงงเลย
รังเกียจแม่กับพี่เอง ก็เลยฉุดกระชากเอาเองไปชุบเลี้ยงคนเดียวเพราะว่าแม่เป็นคนจน หลังจากนั้นแม่ก็ไม่เคยเจอลูกอีกเลย แม่นึกแล้วเชียวว่าลูกทำไมรูปร่างเหมือน พ่อของเองขนาดนี้
ลูกรอวันนี้มานาน ที่มาที่นี่ เพราะอยากจะรู้ว่า แม่และพี่ชายอีกคนนั้นคือใครแท้จริงแล้วพี่ดำนั่นคือพี่น้องกับศักดาหรือครับแม่
ใช่ลูก
แล้ว
และแม่จะบอกเลยนะที่ว่าเจ้าดำไปยิงนะไม่ใช่ลูกเจ้าดำมันไม่มีปืน มันเป็นปืนของพี่เล่นมันไม่ใช่ปืนของเจ้าดำ
ถ้าพี่ดำไม่มีปืน อย่างนั้นตอนนี้ ทางการก็เข้าใจผิด สั่งจับตัวพี่ดำอย่างนั้นต้องเกิดอันตรายแน่
แล้ว
เดิน
แม่
แล้วดำไปไหน
ต้องรีบไปช่วยพี่ดำก่อนไม่งั้นพี่ดำ
ไปลูกไปแม่ไปลูก
มีอันตรายแน่ไป
ด้วยความร้อนใจ
กูส่งไอ้นิดตามพ่อไป
เมื่อรู้ว่า